สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือน มิถุนายน 2567 ภายใต้การบริหาร การจัดการ การกำกับดูแลของ นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองยโสธร ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองยโสธร มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ วันที่ 3 มิถุนายน 2567 นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองยโสธร ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 ณ วัดศรีธรรมารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ที่ 5 มิถุนายน 2567 สกร.ระดับอำเภอเมืองยโสธร จัดกิจกรรมจิตอาสา 5 ส บำเพ็ญประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา มิถุนายน 2567 ณ รอบบริเวณอาคารสำนักงานสกร.ระดับอำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ที่ 6 มิถุนายน 2567 บุคลากรสกร.ระดับอำเภอเมืองยโสธร เข้าร่วมแปรอักษรและจุดเทียนชัยถวายพระพร ในกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ และงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดยโสธร ที่ 9 มิถุนายน 2567 สกร.ระดับอำเภอเมืองยโสธร ร่วมเป็นคณะกรรมการประจำสถานที่เลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอ อำเภอเมืองยโสธร ณ หอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร วันที่ 9 มิถุนายน 2567 บุคลากรสกร.ระดับอำเภอเมืองยโสธร เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะวันที่ระลึกวันคล้ายสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ณ หอประชุมจังหวัดยโสธร ศาลากลางจังหวัดยโสธร วันที่ 11 มิถุนายน 2567 มอบหมายให้นางสาวภาวดี สิริสาร ร่วมกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมนำสู่ทาน ศีล ครั้งที่ 10 ปี 2567 ณ วัดบึงขุมเงิน หมู่ 1 บ้านขุมเงิน อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร วันที่ 13 มิถุนายน 2567 นายเจียมขันเงิน ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองยโสธร เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการคัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อรับรางวัลของคุรุสภาประจำปี 2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยโสธร วันที่ 14 มิถุนายน 2567 มอบนางสาวทิชาพรแผงงาม ร่วมกิจกรรมคิกออฟโครงการอำเภออารยเกษตร เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ บ้านดงบัง หมู่ 3 ตำบลหนองคู อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ที่ 16 มิถุนายน 2567 มอบหมายให้บุคลากรสกร.อำเภอเมืองยโสธร ร่วมเป็นคณะกรรมการประจำสถานที่เลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัด ณ ห้องมณีนพเก้าแกรนด์ โรงแรมเดอะกรีนปาร์ค จังหวัดยโสธร วันที่ 17 มิถุนายน 2567 มอบหมายให้ นางสาวชนกนันท์ จันทร์แก้ว ครูสกร.ระดับตำบลค้อเหนือ ร่วมเป็นเกียรติกิจกรรมคัดสรรพัฒนาชุมชนดีเด่น ณ ศาลาวัดบ้านคำน้ำสร้าง หมู่ 15 ตำบลค้อเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร วันที่ 17 มิถุนายน 2567 มอบหมายให้นางสาวฉัตรวี เมืองสน และนางสาวทิชาพร แผนงาม จัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน นำชั้นหนังสือพร้อมหนังสือและสื่อออกหมุนเวียนให้บริการ ณ บ้านอาสาสมัครบ้านโนนไทรงาม ตำบลหนองคู อำเภอเมืองยโสธร วันที่ 18 มิถุนายน 2567 มอบหมายให้ นายกิตติพจน์ ยาวโนภาส ครูอาสาสมัคร เป็นวิทยากรให้ความรู้ และนิเทศติดตามโครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ ณ สกร.ระดับตำบลหนองหิน ตำบลหนองหิน อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร วันที่ 18 มิถุนายน 2567 มอบหมายให้ นางสาวจีรภา สุทธิมาศ ครูสกร.ระดับอำเภอเมืองยโสธร พร้อมคณะ นิเทศติดตามให้ขวัญกำลังใจ ในการจัดกิจกรรมโครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ ณ กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 16 ค่ายบดินทร์เดชา ตำบลเดิด อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร วันที่ 20 มิถุนายน 2567 มอบหมายให้ นางอรวรรณ ยนต์พันธ์ บรรณารักษ์ชำนาญการ นางสาวฉัตรวี เมืองสน นางสาวอุทุมพร ยาวโนภาส และนางสุวรรณี ลีลาพัฒน์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยมีกิจกรรมภาพระบายสีและหมวกหรรษา ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนกลาง ตำบลค้อเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร วันที่ 20 มิถุนายน 2567 มอบหมายให้ นางอรวรรณ ยนต์พันธ์ นางสาวฉัตรวี เมืองสน นางพัชราภรณ์ แสงขัน นางปิยนันท์ อ่อนละมุน และนายภักดี คุณุรัตน์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ร่วมกับโรงเรียนบ้านน้ำโผ โดยมีกิจกรรมการพับตุ๊กตาป๊อปอัพ และพับหมวกปลาฉลาม ณ โรงเรียนบ้านน้ำโผ ตำบลเดิด อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร วันที่ 20 มิถุนายน 2567 มอบหมายให้ตัวแทนบุคลากรสกร.ระดับอำเภอเมืองยโสธร ร่วมเตรียมความพร้อมประเมินสกร.ระดับอำเภอทรายมูล ผูกผ้าประดับตกแต่งห้องศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ณ สกร.ระดับอำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร วันที่ 21 มิถุนายน 2567 นายเจียม ขันเงิน ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองยโสธร ได้ติดตามการจัดกิจกรรมตามโครงการอบรมและให้ความรู้เกี่ยวกับป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด โซนบูรพา ณ สกร.ตำบลตาดทอง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร วันที่ 21 มิถุนายน 2567 มอบหมายให้นางสาวจิรภา สุทธิมาศ ครูสกรระดับอำเภอเมืองยโสธร พร้อมคณะ นิเทศติดตามให้ขวัญกำลังใจในการจัดกิจกรรมโครงการอบรมและให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด ณ กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 16 ค่ายบดินทร์เดชา อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร วันที่ 22 มิถุนายน 2567 มอบหมายให้นางสาวสิริลักษณ์ สุนทรา ครูปวช ดำเนินการจัดโครงการอบรมพัฒนาผู้เรียนเกี่ยวกับระบบเต้ารับไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน ณ ห้องประชุมศาสตร์พระราชา สกรระดับอำเภอเมืองยโสธร วันที่ 23 มิถุนายน 2567 มอบหมายให้นางสาวสิริลักษณ์ สุนทรา ครูปวช ดำเนินการจัดโครงการอบรมออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยเครื่องเลเซอร์ ณ ห้องประชุมศาสตร์พระราชา สกรระดับอำเภอเมืองยโสธร วันที่ 24 มิถุนายน 2567 มอบหมายให้นางพัชราภรณ์ แสงขัน เข้าร่วมกิจกรรม พิธีวันคล้ายวันถึงแก่อสัญกรรม พระยาบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี ครบรอบ 175 ปี ณ บกร 16 ค่ายบดินทร์เดชา ตำบลเดิด อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร วันที่ 26 มิถุนายน 2567 มอบหมายให้คณะครูนำนักศึกษา สกรระดับอำเภอเมืองยโสธร เข้าร่วมกิจกรรม รวมพลังไทยสร้างครอบครัว ชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา มหาราชา ณ ศาลากลางจังหวัดยโสธร วันที่ 27 มิถุนายน 2567 มอบหมายให้นางสุวรรณี ศรีลาพัฒน์ เข้าร่วมพิธียกเสาเอกโครงการบ้านกาชาดจังหวัดยโสธร ประจำปี 2567 ของนางรัตยา เวฬุวนารักษ์ บ้านเลขที่ 166 หมู่ 4 ตำบลหนองหิน อำเภอเมืองยโสธร วันที่ 28 มิถุนายน 2567 นายเจียม ขันเงิน ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอเมืองยโสธร มอบหมายให้ สกรระดับตำบลทั้ง 18 ตำบล ในเขตอำเภอเมืองยโสธร ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมสุขภาพกายจิตนักศึกษา สกรระดับอำเภอเมืองยโสธร ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โดยมีนายเจียม ขันเงิน ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอเมืองยโสธร นางสาวจิรภา สุทธิมาศ ตำแหน่งครู นายกิตติพจน์ ยาวโนภาส นางสาวจีรนันท์ กกแก้ว นางดวนมณี ตาลศรี ตำแหน่งครูอาสา นิเทศติดตามให้กำลังใจในการจัดกิจกรรมโครงการ ณ สกรระดับตำบลทั้ง 18 ตำบล อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองยโสธร ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาสาระในวีดิทัศน์ชุดนี้ จะเป็นประโยชน์เพื่อการสร้างความเข้าใจ สร้างความสัมพันธ์อันดี และประโยชน์เพื่อการพัฒนาการจัดการศึกษาตามสมควรในแต่กรณีต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ